เอาล่ะ มาดูข้อ สาม กัน ข้อ สาม นี้หลายคนน่าจะพลาดกันนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นข้อที่ยากนะ เป็นโจทย์ expo นะครับ โจทย์ของเลขยกกำลังที่ยาก เป็นโจทย์ถูกผิดเนี่ยต้องเช็คนิยามปวดหัวนะครับ อ่ะ ลองมาดูกันเลย เขาบอกให้พิจารณาข้อความต่อไปนี้นะครับ ว่าข้อไหนถูกข้อไหนผิดเนาะ อืมกอไก่นะครับ เขาบอกว่าถ้า a เป็นจำนวนเต็มลบ แล้ว a น้อยกว่าหรือเท่ากับรากที่ สาม ของ a จริงไหมอ่า จริงๆมันก็ อันนี้คือเครื่องหมายกรณที่ สาม ด้วยนะ อืม อ่ะ ถ้า a เป็นจำนวนเต็มลบ เราบอกว่าเราไม่ชอบจำนวนเต็มลบ ถูกไหมการที่เป็นจำนวนเต็มลบเนี่ยทำให้ชีวิตเรายากนะครับ ดังนั้นนะ เราก็ต้องบอกเลยว่า อ่า เราก็ให้ให้ a เท่ากับลบ x ไหมเมื่อ x อ่า เป็นจำนวนเต็มบวก ดีไหมอืม โอเค อ่ะ เมื่อเราพิจารณา อ่า a เป็นลบ x แทนเนี่ย ชีวิตเราก็จะง่ายขึ้นนะครับ เราก็จะมองอะไรง่ายขึ้นเนาะ อ่ะ เรียบร้อย แล้วก็แทนไป ลองแทนดูนะครับ อ่ะ ลองแทนดู ลองแทน a เท่ากับลบ x นะครับ ก็จะได้เป็นลบ x เนี่ยน้อยกว่าหรือเท่ากับรากที่ สาม ของลบ x จริงเปล่า อันนี้จะจริงก็ต่อเมื่ออะไรครับ และจริงก็ต้องต่อก็ต่อเมื่อลบ x น้อยกว่าหรือเท่ากับลบหนึ่งคูณกับ x ยกกำลังหนึ่งส่วนสามใช่ไหม ก็ต่อเมื่ออะไร ก็ต่อเมื่อลบ x เนี่ยน้อยกว่าหรือเท่ากับลบหนึ่งยกกำลังหนึ่งส่วนสามคูณกับ x ยกกำลังหนึ่งส่วนสามถูกปะก็ต่อเมื่อ อืม ก็ต่อเมื่อลบ x เนี่ยต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับลบ x ยกกำลังหนึ่งส่วนสามเนาะซึ่งก็จะจริงก็ต่อเมื่อ x ยกกำลังหนึ่งส่วนสามน้อยกว่าหรือเท่ากับ x นะครับ เมื่อ x เป็นจำนวนเต็มบวก อ่า ซึ่งไอประโยคนี้มันจริงอยู่แล้วนะครับ มันจริงนะ เพราะอะไร อะไรเอ่ย แบบจำนวนเต็มบวก เอามาหารากที่สามใช่ไหมยกกำลังหนึ่งส่วนสามเนี่ย รากที่สามของจำนวนเต็มบวกเนี่ย ก็ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับนะตัว original ของมันอยู่แล้วใช่ไหมก็เราหารากอ่ะมันก็ต้องมากกว่า หรืออาจจะมองอีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับ ยกกำลังสามทั้งสองข้างก็ได้นะ ลองยกกำลังสามทั้งสองข้างนะครับ ก็จะได้เป็น x ยกกำลังน้อยกว่าหรือเท่ากับ x ยกกำลังสามนะฮะ ซึ่งจะเห็นชัดมากๆเลยใช่ไหมเพราะว่า x มันจะเป็นจำนวนเต็มบวกเนาะกำลังจำนวนเต็มบวกอะไรก็ตามเนี่ยมันก็ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับกำลังสามของตัวมันเองอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นข้อกอไก่จริงๆนั่นเองนะครับเอาล่ะมาดูข้อต่อมาครับ ข้อขอไข่นะครับ ข้อขอไข่จริงหรือไม่หรือไม่จริงนะอ่ามาค่อยๆวิเคราะห์กันนะ เนื้อที่ตรงนั้นมันหมดละเราเอามามาลงข้างล่างกันนะครับเขาบอกว่าถ้า A และ B เป็นจำนวนจริงบวกโอเคเราชอบเรียมกู๊ดนะ A จำนวนและ B เป็นจำนวนจริงบวกนะครับ นะอ่ะทีนี้แล้วสิ่งนี้เป็นจริงหรือเปล่า อ๋ออ่ะค่อยๆไปนะเจอลบอย่างนี้เนี่ยทริคของเราเนี่ยเราก็คือทำยังไงเอ่ยเราก็ลองเปลี่ยนมันเป็นลบหนึ่งคูณ a ก่อนแล้วกันนะยกกำลังสองส่วนสามนะครับลบหนึ่งคูณ b เนาะยกกำลังหนึ่งส่วนสามนะครับเท่ากับ a ยกกำลังสองส่วนสามคูณ b ยกกำลังหนึ่งส่วนสามจริงไหมไม่รู้แต่มันจะจริงก็ต่อเมื่ออะไรก็ต่อเมื่อโอเคก็มาพิจารณาต่อไปใช่ไหมไอ้สิ่งนี้สิ่งนี้ก็คือเราสามารถกระจายการคูณเอ้ยยกกำลังได้ถูกปะก็ยกกำลังมันลงมานะครับ a ยกกำลังสองส่วนสามนะครับคูณกับ ลบหนึ่งยกกำลังหนึ่งส่วนสามเนาะคูณกับ b ยกกำลังหนึ่งส่วนสามนะครับเขาบอกว่ามันเท่ากับ a กำลังสองส่วนสามคูณกับ b ยกกำลังหนึ่งส่วนสาม อ่าทีนี้ทีนี้เราก็แบบแอบแอบตัดได้ a กำลังสองส่วนสามเนี่ยมันเหมือนกันใช่ไหม b กำลังหนึ่งส่วนสามเนี่ยมันเหมือนกันก็ตัดทิ้งไปนะครับดังนั้นมันก็เหลืออะไรเอ่ยลบหนึ่งยกกำลังสองส่วนสาม เนาะคูณกับลบหนึ่งยกกำลังหนึ่งส่วนสามอันนี้มันคือรากที่สาม ของลบหนึ่งถูกไหม อ่าซึ่งอันนี้หารกันก็ได้หนึ่งเนาะไอ้รากที่สามของลบหนึ่งตรงนี้ก็ได้ลบหนึ่งนะครับ นะอ่าก็ต่อเมื่อลบหนึ่งยกกำลังสองส่วนสามเท่ากับ หนึ่ง จริงเปล่า นะ เออ เอ้ยไม่ใช่อันนี้คือลบหนึ่งนะขอโทษขอโทษคูณกับลบหนึ่งนะ คูณกับลบหนึ่งนะจริงเปล่า นะก็คือไม่จริงเนาะเพราะว่าตรงเนี้ยมันได้หนึ่งใช่ไหมลบหนึ่งยกกำลังสองมันได้หนึ่งแล้วถอดรากที่สามมันก็ต้องได้หนึ่งนะครับ นะดังนั้นตรงนี้ก็เลยต้องได้เอ่อหนึ่งนะครับคูณกับลบหนึ่งซึ่งบอกว่าเท่ากับหนึ่ง เนาะไม่จริงนะอันนี้ไม่จริงเลยดังนั้นก็สรุปได้ว่าข้อขอไข่ไม่จริงนะครับข้อขอไข่เนี่ยเป็นเท็จนะครับไม่จริงเนาะ อันนี้ไม่เป็นเท็จนะครับไม่จริง อ่าโอเคอ่าทีนี้มาดูคอควายต่อนะครับคอควายถ้ารากที่สองของจำนวนจริงบวกจำนวนหนึ่งคือ a และ b โดยที่ a เป็นจำนวนจริงลบและ b เป็นจำนวนจริงบวกนะครับอ่ะก็มีจำนวนจำนวนหนึ่งอ่ะจำนวนอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะสมมุตินะ อืม สมมุติสมมุติอะไรดีอ่ะ เอ่อสมมุติเก้าแล้วกันเก้าใช่ไหมเก้าก็มี a มี b ใช่ไหมอ่ะ a ก็ต้องเป็นลบ อ่าสามใช่ไหม b ก็ต้องเป็นสามใช่ไหมเพราะรากที่สองของเก้ามีสองค่าคือลบสามกับสามค่าที่จะเป็นจำนวนจริงลบก็ต้องเป็น a นะครับอ่าค่าที่จะเป็นจำนวนจริงบวกก็ต้องเป็น b นะครับแล้วเขาบอกว่า a กำลังสี่เนี่ยน้อยกว่า b กำลังสี่จริงป่ะ อ่ะเราลองเช็คดูนะเช็ค เช็คดูนะครับก็คือลบสามกำลังสี่เนี่ยน้อยกว่า b น้อยกว่าสามกำลังสี่ป่ะ ไม่ถูกป่ะ จริงๆอ่ะลบสามกำลังสี่เนี่ยก็คือมันก็คืออะไรสามกำลังสี่น้อยกว่าสามกำลังสี่เนี่ยไม่จริงมันมันเท่ากันมันไม่ได้น้อยกว่านะครับแสดงว่า ข้อขอควายก็ผิดไปดังนั้นจึงตอบข้อหนึ่งนะครับก็คือกอไก่ถูกต้องเพียงข้อเดียวเท่านั้นนะถือว่าเป็นโจทย์ยากเลยนะครับนะก็ใครทำถูกก็ถือว่าเก่งมากนะครับถือว่าอ่านมาดีสุดๆไปเลย เนาะโอเคนะ อืมเดี๋ยวไปดูข้อต่อไปนะครับข้อสี่ครับ อ่ะก็มาดูข้อสิบกันเลยนะครับข้อสิบเฉลยข้อสองนะเราก็ยังอยู่ในเรื่องของดอกบงดอกเบี้ยนะครับกู้ยืมอะไรว่ากันไปเนาะซึ่งไอ้ part นี้เนี่ยมันมีโจทย์อยู่สองแนวนี้แล้วมันก็ออกวนๆกันนะนี่ก็คือแนวที่สองนะครับนะก็คืออ่าโจทย์อ่านโจทย์พร้อมกันเลยนะครับในวันที่หนึ่งมีนา สองห้าหกห้าโอเคจุซื้อเฟอร์นิเจอร์จากร้านค้าแห่งหนึ่งโดยไม่ได้ดาวเงินอะไรเลยนะครับเขาซื้อของนะ แล้วเขาผ่อนชำระด้วยยอดเท่ากันทุกเดือนเดือนละ สี่พัน บาทเป็นเวลาสองปี โอเคนะครับก็วาดเส้นจำนวนขึ้นมาก่อนเลยสองปีถูกไหม อ่าสองปีสองปีคือกี่เดือนเนี่ยสองปีคือยี่สิบสี่เดือนนะครับ นะโดยเขาผ่อนชำระทุกสิ้นเดือนโอเคนะ เออเขาผ่อนชำระทุกสิ้นเดือนการที่ผ่อนชำระทุกสิ้นเดือนแปลว่า แปลว่าเนี่ยก็เนี่ยทุกเนี่ยเดือนตรงนี้นะครับเริ่มตรงนี้เขาก็จ่าย สี่พัน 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 ไปเรื่อยๆนะครับนะเอาเวลาเดี๋ยวเราย้ายเวลาขึ้นไปไว้ด้านบนนะครับจะได้เข้าใจ ปุ๊บจะได้อยู่ในไอ้นี่เดียวกันนะครับ อ่าจนสุดท้ายแล้วเนี่ยเดือนที่ยี่สิบสี่เนี่ยเขาก็จ่ายอีก สี่พัน นะอ่าเดือนที่ยี่สิบสามก็จ่าย สี่พัน อันนี้ก็จุดๆๆไปนะครับ อ่าทีนี้ เขาก็บอกว่าอัตราดอกเบี้ยที่ร้านค้าเนี่ยคิดนะครับก็คือ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีโดยคิดแบบทบต้นทุกเดือนคำว่า หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแปลว่า หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแปลว่าแล้วแปลว่าปีหนึ่งคิด หกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมอ่าปีหนึ่งมีสิบสองเดือนนะสิบสองเดือนเนี้ยจะคิด หกเปอร์เซ็นต์ แต่ฉันคิดทุกเดือนเพราะฉะนั้นต้องคิดเดือนละกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ก็คือหกหารสิบสองใช่ไหม หกหารสิบสองใช่ไหมก็คือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน นะครับ นะ ก็คือคิดดอกเบี้ยทีละ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบวก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับบวก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้คำว่าบวก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็คือการคูณด้วยแหละครับ มันคือการคูณด้วย หนึ่ง บวกด้วย ศูนย์จุดห้า ใช่ป่ะ หารร้อยใช่ป่ะ มันคือการคูณด้วยเท่านี้เนาะ ซึ่งอันเนี้ยมันก็คืออะไร หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ห้า นะครับคูณด้วย หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ห้า มันก็คูณ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ห้า ไปเรื่อยๆนะครับ อ่า หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ห้า ไปเรื่อยๆ คูณ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ไปเรื่อยๆนะครับทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนอ่าร้านค้าบอกมาอย่างนี้ อ่า คิดดอกเบี้ยแบบทบต้นทุกเดือนเรียบร้อยอ่ะร้านค้าขายเฟอร์นิเจอร์นี้ราคากี่บาทเริ่มต้นเนี่ยกี่บาทไม่รู้แหละนะครับแต่ว่าพอจ่ายครบยี่สิบสี่เดือนเนี่ยครับจ่ายครบสองปีเนี่ยนะ มันเอาไปทบกันมันพอดีนะครับกับ x นะครับกับดอกเบี้ยอะไรทุกอย่างเนี่ยมันรวมกันมันพอดี เนาะอืมในเมื่อนะครับในเดือนที่หนึ่งเนี่ยมันคือมันคูณมา หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ห้า ถูกไหมไอ้ตรงเนี้ยตรงเนี้ย การจ่าย สี่พัน ในเดือนที่หนึ่งเนี่ยมันเหมือนจ่ายเท่าไหร่ครับ ก็ต้องหารใช่ไหมตรงนี้มันคูณขึ้นมาตรงนี้ก็กลับไปก็ต้องหารเนาะต้องหารออกไปมันก็เหมือนกับคูณเข้าไป สี่พัน จ่ายไป สี่พัน คูณกับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ห้า ยกกำลังลบหนึ่งนั่นเองนะครับตรงนี้ จ่ายไปตอนเดือนที่สอง สี่การจ่าย สี่พัน ตอนเดือนที่สองเทียบเท่ากับการจ่ายเท่าไหร่ สี่พัน คูณ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ห้า ยกกำลังลบสองในเดือนที่ศูนย์นะครับนะเหมือนกันในเดือนที่สามใช่ไหมก็คือจ่ายไป สี่พัน เทียบเท่ากับการจ่าย สี่พัน นะคูณ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ห้า ยกกำลังลบสามนะครับก็หารไป อ่าตรงนี้นะครับจนท้ายที่สุดเนี่ยนะมันก็คือจ่ายไป สี่พัน นะครับคูณกับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ห้า ยกกำลังเท่าไหร่เอ่ย อ่าลบยี่สิบสี่ถูกไหมเพราะจ่ายมายี่สิบสี่รอบแล้วอืม ก็บวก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 กันให้หมดเนี่ยตรงเนี้ยนะก็จะได้เป็นอะไรครับ ก็จะได้เป็นราคาตั้งต้นนะดังนั้น นะครับตรงนี้เราขอใช้ที่ว่างตรงนี้นะ อุบอิบเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้น x นะครับเท่ากับอะไรเท่ากับอ่า ไอเนี้ยผลบวกเนี่ยผลบวกตรงเนี้ยรวมกันเนี่ยมันคือลำดับเลขาคณิตใช่ไหมซึ่ง มันมีสูตรผลบวกของลำดับเลขาคณิตอยู่เนาะมันคือ เอ หนึ่ง คูณหนึ่งลบ r กำลัง n ส่วนหนึ่งลบ r นะครับนะซึ่ง เอ หนึ่ง ของเราตรงเนี้ยก็คือ สี่พัน ใช่ไหมนะคูณกับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ห้า ยกกำลังลบหนึ่งนะครับ ตัวนี้ r คืออะไร r คือ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ห้า ยกกำลังลบหนึ่งเนาะ นะดังนั้นคูณหนึ่งลบ r ก็ต้องเป็นอะไร หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ห้า ยกกำลังลบหนึ่งถูกไหม กำลัง n ถูกป่ะกำลัง n ตรงนี้ก็ต้องมีกี่ตัว ยี่สิบสี่ ตัวนะครับก็กำลัง ยี่สิบสี่ ไป กำลังลบ ยี่สิบสี่ ไป ส่วนด้วยหนึ่งลบ r นะครับหนึ่งลบ r r ของเราก็คือ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ห้า ยกกำลังลบหนึ่งนะครับตรงนี้อย่างนี้นะ อ่า ได้ละเรียบร้อยนะครับตอบข้อไหนเอ่ย ตอบข้อสองนะตรงนี้เหมือนกันไม่เป๊ะนะครับแต่ว่าก็คือเอ่อเนี่ยก็ย้ายเข้ามาลงมานะครับเป็นหารดีๆก็เรียบร้อยนะครับสวยงามตอบข้อสองไปนะครับ อ่าจบแล้วครับข้อสิบนะสวยงามครับผม อ่ะมาดูข้อ สิบสอง กันนะครับ ข้อ สิบสอง นี่ก็จะอยู่ในโจทย์ประเภทฟังก์ชันอยู่นะ ซึ่งข้อนี้ถือว่าเท่เลยนะครับ ส่วนตัวเรานะอ่ะไม่รู้ทำกันได้ไหมนะครับ ลองทำกันดูแล้วเป็นยังไงบ้างนะบอกกันมาบ้างก็ดีนะครับ อืมอ่ะเฉลยข้อ สาม นะทำไมนะครับ มาดูเฉลยไปพร้อมกันเลย เขาบอกว่าสนามหญ้ารูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเนี่ยกว้าง ห้า เมตร ยาว แปด เมตร โอเค ก็คือข้างในตรงนี้กว้าง ห้า เมตร ยาว แปด เมตร โอเคนะ อ่าทีนี้เขาบอกมีทางเดิน รอบสนามวงเล็บส่วนที่แรงเงา ซึ่งจริงๆอ่ะในโจทย์จริงอ่ะมันแรงเงาเนาะ อืมแต่ว่าอันนี้คือรูปที่เราทำเองเนาะ มันก็เลยไม่แรงเงา แต่ว่าน่าจะเข้าใจอ่ะเพราะเราเขียนไว้แล้วทางเดินนะครับตรงนี้นะ อืม ถ้าเกิดว่าตรงนี้ยาวเป็น x ใช่ไหมอ่าตรงนี้ต้องกว้างออกมาเป็น x ถูกไหม อ่าตรงนี้ก็เป็น x นะครับเมตรดังรูปนะครับเป็นจำนวนจริงบวกด้วยนะ x ต้องเป็นจำนวนจริงบวก ให้ f นะครับ f แทนฟังก์ชันของพื้นที่ของทางเดิน รอบสนามกว้าง x เมตร มีหน่วยเป็นตารางเมตร กราฟใดเป็นกราฟของฟังก์ชัน f ใช่ไหมอ่ะ f แทนพื้นที่ของทางเดิน พื้นที่ของทางเดินหาได้จากอะไรครับ ก็หาได้จากสี่เหลี่ยมรูปใหญ่ถูกไหมลบสี่เหลี่ยมรูปเล็ก ถูกไหม เนี่ยคือทางเดินพื้นที่ทางเดินนะ f x นะครับ นะ f คือพื้นที่สี่เหลี่ยมใหญ่ พื้นที่ไอสี่เหลี่ยมใหญ่ข้างนอก ลบด้วยนะพื้นที่สี่เหลี่ยมเล็กข้างในเนาะ อ่าซึ่งพื้นที่สี่เหลี่ยมใหญ่ข้างนอกคืออะไรครับ พื้นที่สี่เหลี่ยมใหญ่ข้างนอกก็คืออ่าห้าบวก x ตรงนี้ บวก x ตรงนี้มาสองทีถูกป่ะ อ่าไม่ใช่ห้า แปดใช่ไหมตรงเนี้ย คือแปด ตรงนี้มันแปดแล้วนะครับ เดี๋ยวมันมึนเอาตรงนี้ออกไปก่อนตรงนี้เป็นแปดแล้วตรงนี้เป็น x ตรงนี้เป็น x นะครับตรงนี้ก็เลยต้องยาวเป็นแปดบวก สอง เอ็กซ์ เนาะ อ่าแล้วอันนี้เป็นอะไร อันนี้ก็คือตรงนี้เป็นห้าไปแล้วใช่ไหมอันนี้เป็น x ใช่ไหมอันนี้ต้องเป็น x เหมือนกันเนาะตรงนั้นตรงนี้ต้องยาวห้าบวก สอง เอ็กซ์ นะครับ นะพื้นที่นะของสี่เหลี่ยมอันใหญ่ข้างนอกเนี่ยก็เลยเป็น อะไรเอ่ยห้าบวก สอง เอ็กซ์ นะครับ คูณกับแปดบวก สอง เอ็กซ์ นั่นเองนะแล้วก็ลบกับพื้นที่สี่เหลี่ยมข้างในเนาะก็คือลบด้วยแปดคูณห้านะครับก็คือสี่สิบนะแปดคูณห้า นะครับ อ่ะก็คิดเลขนะครับตรงนี้นิดนึงนะอ่ะซูมเข้ามาปึ๊บ นะอ่าก็ได้เป็นอะไรเอ่ยเนี่ยสี่สิบใช่ไหมบวกด้วยอ่าสิบหกบวกสิบเป็น ยี่สิบหก เอ็กซ์ นะครับ นะบวกด้วย สี่ เอ็กซ์ กำลังสองนะลบด้วยสี่สิบนะครับฟึบฟึบนะเท่ากับอ่า สี่ เอ็กซ์ กำลังสองบวก ยี่สิบหก เอ็กซ์ อ่ เราได้ค่าของฟังก์ชันมาแล้วนะ input มาเป็นจำนวนจริงอะไรก็ได้จำนวนจริงบวกอะไรก็ได้ ออกมาจะเป็นพื้นที่ของทางเดิน เขาถามเขาถามว่าหน้าตามันเป็นยังไง เออ เท่ปะเท่นะครับ การถามหน้าตากราฟเป็นยังไงเท่นะ ทีนี้ เอามาดูกันคร่าวๆก่อนก่อนดีกว่านะครับ สิ่งเนี้ยนะฟังก์ชันเนี้ยมันเป็นฟังก์ชันที่อะไร เป็นฟังก์ชัน quadratic นะฮะเออขอโทษคือ คำว่า quadratic เนี่ยหมายถึงฟังก์ชันยกกำลังสองนะครับพอมันเป็นฟังก์ชันยกกำลังสองแล้วเนี่ยหน้าตากราฟมันต้องเป็นไงนะ มันต้องเป็นแบบพาราโบลาถูกปะพาราโบลาแบบนี้ด้วย มันต้อง ขึ้นด้วยอย่างนี้นะครับ ดังนั้นข้อหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ละ เพราะนี่เป็น linear นะครับ เป็นเส้นตรง มันตรงนะครับ มันตรงหน้าตาไม่เป็นแบบนี้ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เลย ของเรามันเป็น quadratic มันเป็นฟังก์ชันยกกำลังสองนะครับ มันไม่เป็นแบบนี้ เนาะ เออ แล้วก็ มันเป็นอย่างนี้ไม่ใช่ด้วย ไม่ใช่ อย่างนี้ไม่เอา อย่างนี้ไม่ได้ อันนี้เป็นหลังเต่าไม่เอาใช่ไหมคือคือไม่ใช่นะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่แล้วนั้นเหลือ candidate อยู่ สอง อันใช่ไหมไม่ สาม ก็สี่เนาะ ไม่ข้อ สาม ก็ข้อ สี่ อันนี้แหละอ่าแล้วทำไมเราตอบ สาม นะครับ คือถ้าเกิดว่าจำได้ตอนนั้นเราสอนให้ทุกคนพยายามสเก็ตกราฟเป็นถูกปะอืม เราก็ พยายามลองดูนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าสเก็ตไม่เป็นก็ไม่เป็นไร เราลองมาดูกันว่าทำไม คือจุดต่างตรงนี้มันต่างกันตรงนี้ถูกปะ นี่ มันเริ่มต้นตรงศูนย์หรือเปล่า x เป็นศูนย์เนี่ยมันมันใกล้ๆศูนย์ไหมนะ แต่เขาบอกว่า x เป็นศูนย์ตรงนี้มันไม่ใช่ศูนย์ เห็นไหม x ใกล้ๆศูนย์อ่ะมันมันไม่ใช่ศูนย์มัน มันมันเหมือนกับมันสูงขึ้นมาอย่างเงี้ย แต่ตรงเนี้ยถ้า x เป็นศูนย์เป็นไงครับ พื้นที่มันก็ต้องเป็นศูนย์จริงปะ เออ f x เป็นศูนย์นะแทน x เป็นศูนย์เข้าไปอ่ะมันใกล้ๆศูนย์มันก็ต้องออกมาเป็นใกล้ๆศูนย์เพราะฉะนั้นก็เลยต้องตอบข้อ สาม เลยถูกปะจบแล้วนะครับ ข้อนี้นะข้อ สิบสอง นะครับ เท่านี้เลย โอ้เท่ไหมข้อนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะอ่าเท่อยู่ครับ อ่ะข้อ สิบหก นะครับ ข้อ สิบหก เนี่ยก็ยังอยู่กับความน่าจะเป็นเหมือนเดิมนะเขาบอกว่า กล่องทึบใบหนึ่งนะมีลูกบอลเนี่ยสีแดงสี่ลูกฟ้าสามลูกเหลืองสามลูกโอเคอ่ะกล่องใบหนึ่งนะครับกล่องทึบด้วยอ่ะ นี่กล่องนะครับมีสีแดงอยู่ข้างในสี่ลูกนะครับมีสีฟ้าอยู่สามลูกนะครับแล้วก็มีสีเหลืองอีกสามลูกนะครับ นะโดยที่ลูกบอลแต่ละลูกต่างกันหมดโอเค ถ้าสุ่มหยิบลูกบอลออกจากกล่องนี้สามครั้งนะ หยิบครั้งละหนึ่งลูกนะและ keyword คืออยู่ตรงนี้ครับ และใส่คืนก่อนหยิบลูกบอลครั้งต่อไป ใส่คืนก่อนหยิบลูกบอลครั้งต่อไปโอเคนะ เขาถามว่าความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่หยิบได้ลูกบอลสีแดง จากการสุ่มหยิบลูกบอลครั้งที่หนึ่งและอีกสองครั้งถัดไป หยิบได้ลูกบอลสีอื่นเท่ากับเท่าใด เนาะอ่ะก็เหมือนเดิมหลักความน่าจะเป็นใช่ไหมก็คือเอาเหตุการณ์ที่สนใจนะเหตุที่สนใจ อ่าเริ่มกร่อนคำไปเรื่อยๆนะครับจริงๆมันต้องควรจะต้องเป็นคำว่าเหตุการณ์เนาะเหตุการณ์นะครับ เอาเหตุการณ์จำนวนเหตุการณ์ที่สนใจหารด้วยความจำนวนเหตุการณ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมด เหตุการณ์ปปดทั้งหมดปปดทั้งหมดใช่ไหม อ่ะจำนวนเหตุการณ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นไปได้กี่เหตุการณ์ อ่าเอาทั้งหมดละกันย่อๆนะขี้เกียจเขียนนะครับทั้งหมดเป็นไปได้กี่เหตุการณ์ครับ นะก็เป็นได้ครั้งแรกใช่ไหมครั้งแรกก็หยิบครั้งแรกครั้งที่หนึ่งครั้งที่หนึ่งเป็นไปได้กี่แบบ ก็มีทั้งหมดเนี่ยสี่บวกสามบวกสามใช่ไหมสิบแบบใช่ไหมครับเพราะงั้นทั้งหมดก็เป็นไปได้ก็คือสิบแบบอันแรก นะอันที่สองครั้งที่สองหยิบครั้งที่สองเนี่ยเราใส่คืนก่อนไงแล้วจะไปหยิบครั้งต่อไปใช่ไหมซึ่งครั้งที่สองเนี่ยเป็นไปได้ก็คือสิบแบบนะครับนะ อ่าแล้วก็ครั้งที่สามก็คือสิบแบบเหมือนกันถูกไหมพอเราใส่คืนก่อนนะก็มีสิบลูกเท่าเดิมนะครับแล้วก็หยิบมันก็มีความเป็นไปได้อยู่สิบแบบแล้วหยิบอันไหนมา เนาะส่วนเหตุการณ์ที่เราสนใจคืออะไรที่สนใจนะครับ อ่าหยิบครั้งแรกเป็นไง หยิบครั้งแรกต้องได้สีแดงเท่านั้นซึ่งสีแดงเนี่ยเป็นไปได้แค่สี่แบบใช่ไหมเหตุการณ์ที่สนใจของเราก็คือมีสี่แบบเป็นสีแดงสี่ลูกนะครับ อ่ะต่อมาคือสีอื่นเราต้องหยิบสีอื่นเท่านั้นใช่ไหมซึ่งไอ้สีอื่นเท่านั้นเนี่ยมันคืออะไรมันก็คือหกแบบ ถูกป่ะก็คือสีน้ำเงินกับสีเหลืองอย่างละสามลูกใช่ไหมสีฟ้ากับสีเหลืองอย่างละสามลูกก็เป็นหกลูกนะครับอ่ะครั้งที่สามก็เป็นหกเหมือนกันเนาะเพราะงั้น เหตุการณ์ที่สนใจส่วนจำนวนเหตุการณ์ที่เป็นไปได้นะครับก็เป็นสี่คูณหกคูณหกหารสิบคูณสิบคูณสิบนะครับก็ตัดเลขกันไปเนาะก็ได้เป็นสองคูณสามคูณสามส่วนด้วยห้าคูณห้าคูณห้านะครับก็ได้เป็นสิบแปดส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตอบข้อสี่นั่นเองนะครับนะเรียบร้อยแล้วเนาะข้อสิบหกครับผม ข้อยี่สิบสี่นะครับเฉลยข้อห้านะหกคนนะข้อนี้จริงๆก็ไม่ยากนะครับอ่าแค่มีเรื่องเปอร์เซนไทล์เนาะแล้วก็ต้องอ่านแผนภาพ แผนภาพจุดให้เป็นนะฮะอ่ะมาอ่านโจทย์กันเขาบอกว่าคะแนนสอบย่อยวิชาภาษาไทยของนักเรียนชั้นม หก ห้องหนึ่งมีทั้งหมดยี่สิบสี่คนนะเดี๋ยวตรงนี้ต้องใช้นะครับซึ่งมีคะแนนเต็มทั้งหมดสิบคะแนนอ่ะแสดงด้วยแผนภาพจุดได้แบบนี้โอเคเราอ่านแผนภาพจุดเป็นอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้านักเรียนได้คะแนนน้อยกว่าเปอร์เซ็นไทล์ที่สี่สิบจะต้องส่งงานพิเศษเพิ่ม และถ้าคะแนน ที่ได้น้อยกว่าเปอร์เซ็นไทล์ที่ยี่สิบจะต้องเรียนเสริมกับครูนะ มีนักเรียนที่ต้องส่งงานพิเศษ แต่ไม่ต้องเรียนเสริมกับครูอยู่กี่คนนะอ่ะถ้าเราลองมานั่งดูนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยแบ่งข้อมูลออกเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอ่าตรงนี้คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นี่คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมอืมเปอร์เซ็นต์ทายที่สี่สิบนะก็จะอยู่ประมาณแถวๆนี้ถูกปะอันนี้ประมาณ พี สี่สิบ เนาะอันนี้คือเปอร์เซ็นต์ทายที่ยี่สิบนะครับนะ อืมเขาบอกว่าเปอร์เซ็นต์ทายที่สี่สิบลงไปเนี่ยน้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ทายที่สี่สิบลงไปคะแนนน้อยกว่าตรงนี้ลงไปเนี่ยต้องส่งงานเพิ่ม นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่า คุณได้น้อยกว่ายี่สิบเนี่ยนอกจากจะต้องส่งงานเพิ่มแล้วเนี่ยก็ต้องเรียนเสริมกับครูด้วยตรงนี้ต้องเรียนเสริมด้วยนะครับเรียนเสริม เขาถามว่าไอ้ช่วงตรงนี้ มีอยู่กี่คนนะครับเพราะงั้นเราก็ต้องหาใช่ไหมข้อมูลที่อยู่ระหว่างเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ยี่สิบกับเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่สี่สิบแต่ก่อนที่จะไปหาว่าข้อมูลที่อยู่ตรงระหว่างตรงกลางระหว่างเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ยี่สิบกับเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่สี่สิบก็ต้องหาให้ได้ก่อนว่า พี ยี่สิบ กับ พี สี่สิบ เนี่ย คืออะไรนะครับอ่ะมาทดกัน พี สี่สิบ นะครับก็คือค่าของข้อมูลตำแหน่งที่เท่าไหร่ ก็คือค่าของข้อมูลตำแหน่งที่สี่สิบในร้อยคูณยี่สิบสี่บวกหนึ่งถูกปะอ่าพอมียี่สิบสี่คนเมื่อกี้นี้เราโน้ตไว้นะครับเราเป็นยี่สิบห้าเนาะอ่าซึ่ง อ่ามันก็จะตรงเนี้ยมันก็ออกมาได้เป็นอะไรเอ่ยยี่สิบห้าเป็นหนึ่งในสี่ก็เป็นสิบเนาะอ่าก็คือข้อมูลคนที่สิบอ่ะคือเท่าไหร่นะครับนะข้อมูลของคนที่สิบนะคนที่สิบก็เนี่ยมี เข้าไปนะครับต้องนับไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับก็คือเจ็ดนั่นเอง เนาะเจ็ด นะครับอ่ะต่อมาคือหา พี ยี่สิบนะครับก็เหมือนเดิมก็คือข้อมูลของอ่าเมื่อเรียงแล้วเนี่ยในตำแหน่งที่ ยี่สิบส่วนร้อยนะครับคูณกับยี่สิบสี่บวกหนึ่งนะก็เป็นอ่าตำแหน่งที่ห้านะครับตำแหน่งที่ห้าคือเท่าไหร่นะก็นับไปนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตำแหน่งที่ห้าก็คือ สี่นั่นเองใช่ไหมเมื่อกี้เรานับมาเนี่ยตำแหน่งที่ห้านะครับก็คือสี่นะอ่างั้น คนที่ได้น้อยกว่าเจ็ดคะแนนนะครับตรงนี้ก็ได้ละคนที่ได้น้อยกว่าเจ็ดคะแนนคนที่ได้น้อยกว่าสี่คะแนนเราก็ต้องหาคนที่ อยู่ระหว่างกลางใช่ไหมอยู่ระหว่าง สี่กับเจ็ดนะครับโดยที่ เป็นสี่ก็ได้นะ แต่ไม่แต่ก็ไม่ถึงเจ็ดนะครับเพราะว่าเจ็ดเนี่ยคือโอเคละไม่ต้องส่งงานเพิ่มใช่ไหมเพราะเขาใช้คำว่าน้อยกว่าตรงนี้น้อยกว่า เนาะเออดังนั้นเราก็ต้องเอาสี่คะแนนขึ้นไปนะครับแต่ไม่ถึงเจ็ดมีใครบ้างมีกี่คนก็นับนะครับมีสองคนใช่ไหมสามคนสี่คนห้าคนหกคนเนาะเนี่ยมีทั้งหมดหกคนนะครับตอบข้อห้านะครับนะตัวเลือกที่ห้าก็คือหกคนเรียบร้อยนะครับข้อยี่สิบสี่ครับ